จัดให้แล้วก็ออกมาบัดนี้ มาสบายเถอะเนาะ มีคนขับรถให้ขี่เลย ก็อาจครั้งสุดท้ายขอพี่ชายโอบน้องเบาเบาได้สูนให้น้องได้บอกได้สั่งกับหัวใจเฮา พูดพอสมเจ้า เอาสักนี้ก็พอ กอดเพื่ออำลาก่อนวันวิวาเขาสิพาเจ้าเขา แต่น้องเห็นดีลูกเคยเสียที่พ้นรวยถึงรอพอกอดเมียก็สิเป็นของ ตัวเอง คืนนี้คืนนี้สบายเป็นของพี่มือตีของเสียได้และนั่งนองห้องนอนวันอารมณ์กสิหักกับไก่ไปเป็นของเขาว่าทุกใจคือ เสียดายเด้เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงเสียจูบเกินนอนเตียงรวมหอเขาคงใจชมหวานชื่นคิดแล้วกำเกินที่น้ำเนื้อเนียนจุดพูด เหลือใจแห้งลายของเขาเคยมาเมื่อเสียถือเขาโสดได้แค่เสียดายเพราะไอแห่งคิดแห่งโสดแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัลเชื่อ สุขสันต์ลาเสนอนวลดอกให้ขอสุขหลังใหญ่หักใจประสบการณ์ไว้คนไหนแม่นประสบในจะจงมาน้องน้องเพียงเลยขอไม่แน่ละห่วงแก้ว2 ล้าน ขอสั่งลา วันสุดท้าย เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงเสียจูบเกินนอนเตียงรวมหอเขาคงใช้ชมหวานชื่นที่แล้วกำเกินที่น้องเธอเนียนชุนโบด เหลือใจแหงลายของเราเคยมาเมื่อเสียเธอเขาโสดได้แค่เสียดายเพราะไอแห่งคิดแห่งโสดแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัล สุขสันต์ลาเสดอนดอกให้ขอส่งหลังใหญ่หักใจมาส่งขาดไว้คนไหนเป็นประสงค์ใจเชื่อชมละน้องน้องเพียงเล่นก่อนไม่แก่ละห่วงแก้ว2 ล้าน ก็สั่งลา วันสุดท้าย ขอบคุณครับมา หมดรอบกับส้มไอ้ส้มแห้งสะก่อนนะครับสำหรับด้านหน้าเวทีเฮานะครับเนาะพักกินน้ำสะก่อนนะครับเขาโฮมสะก่อนเนาะนะครับช่วงนี้นะครับผ่านพ้นไปนะครับสำหรับรอบของเจอาสเรียมงคลชัยครับ ว่าไงครับพี่ชาย อ๋อเรียนเชิญลุงพลนะครับเราเรียนเชิญลุงพลขึ้นบนเวทีก่อนแล้วกันนะครับ ไปใส่แล้วเนาะ เมื่อกี้เห็นไอ้กินไอศครีมแล้วยางไปใส่บูนี่ เรียนเชิญลุงพลกับป้าแตนด้วยแล้วกันนะครับขึ้นบนเวทีนะฮะนะครับจากทีมงานเจ้าภาพแล้วเพิ่นกระซิบกระซาบมาวาแสดงเนาะนะครับเรียนเชิญเลยแล้วกันครับ
ลุงพลสอง
โอ้
ลุงพลสองพร้อมแล้วพนาอยู่ทั้งข้าง
อันนี้ ลุงตุย
ลุง
มาแล้วๆเขาก็ว่าเอาก็ตกใจ ว่าคือกันคักแต่เบื้องหลังเอ้ามันเป็นคนเดียวกันเอาล่น
เมื่อหรือไม่ใส่เสื้อสีคือกันพร้อมเด้
เจ้าของเครื่องเสียงกับลุงพลมันเป็นอันเดียวกันกันเบื้องข้างหลัง
ใส่ล่ะ โอ้ยนางงามข่อย เอาก็แต่อ่อนซ่อนแท้ ข่อยก็สิยอมแพ้ตั้งแต่สุดพอแล้วเนาะ แต่สุดกับแพ้เพิ่นได้แม่เขาสิจัดเต็มปะเนี่ย เอาคนไหนคะ เอาคนนี้ เนี่ยเตรียมตัวเลยประเทศเนี่ย เสียบริสุทธิ์คักๆประเทศนี้เมื่อเนี่ย
มันเป็นหยัง
ฮะ บอเด้ นักดนตรีหนูบริสุทธิ์ผุดผ่องทุกคนเลย
ลบแบบไหน
มาเฮ็ดหน้าบันจำปาแล้วพนายเขาไปเฮ็ดหน้าเขาก็ว่าไปแล้วเนาะ มันห่อนแม่เฮ็ดอย่างอื่นคืออยู่ เลิศเด้อ อันปล่อยนมคือเกาสิบ่ดีกว่าบ่เหรอ มันไปตะเบิงกว่าเด้หนูว่า มันอยากเซ็กซี่ตัว โอ้ยแม่ ตายแล้วบ่ได้ผู้สาวอยากให้ผู้ชายดูดนมมาสันมา เดี๋ยวรอบนี้เรียนเชิญลุงพลกับป้าแตนเนาะนะคะขอบพระคุณคุณแม่คิดฮอดจังผู้ลังกาเอ้ยแม่ข่อยนี่ฟังล่ำเป็นได้เพิ่นเนี่ย
ติดเหลืองหรือเปล่า
ติดหมด
ติดหมดเหรอไม่ต้องไลฟ์ไม่ต้องทำ
เสียใจด้วยนะจ๊ะยินดีด้วยได้เหลืองได้แดงกันหมด
ได้หมดทุกคนนั่นแหละ
ได้หมดทุกคนวันนี้
ก็จะให้ FC ได้ดูกันเนาะ ดูป้ายติดเหลืองก่อนเราก็ลบติดแดงเราก็ลบ
TikTok ไม่ได้ลงเลย
ไม่อย่าไปลบต้นขั้วออกเราค่อยไปใส่เพลง อันนี้ให้มันติดแดงไปก่อนเราปล่อยไปก่อนแล้วเวลานั้นค่อยไปอัพโหลดใหม่
ขึ้นแล้ว
ได้
พี่นิก
ลุงพันธุ์ขึ้นไปร้องเพลงเด้อ
พี่นิกมาร่วมด้วย
ลุงพันธุ์
สวัสดีครับ
ลุงพลขึ้นแล้ว
โอ้ยให้ขึ้นก็ขึ้นตอน แดดร้อนๆเนาะ แต่เศร้าก็บ่ให้ขึ้น ใส่ละป้านะ ขอเสียงหน่อยขอเสียง ท่านบ้านนอกเอาเพลงเข้ามาบ่มานี่5 ชั่วโมงหมดได้มานี่นะ
ลุงพลขึ้นแล้วเด้อ
มาลองน้องพัชราฟ้าสกล โอ้ยมิสแกรนด์นะครับกับมามานี่ สวัสดีครับมิสแกรนด์จำปาดง มาละเซ่มาพร้อม <laughs> สั่งสีสันนะครับนะ เป็นบุคคลแรกๆที่เข้ามาในพื้นที่นะครับตอนที่เราย้ายมาใหม่ๆเนาะ แล้วก็ไม่ห่างหายไปไหนก็ยังอยู่กับเรานะครับ ก็เป็น มิตรภาพนะครับที่ มิสแกรนด์ที่อยู่กับเรามาเนาะ ไม่มีพิษภัยกับใครครับคนนี้ครับ มีแต่สนุกอย่างเดียว <laughs> อยากให้ลุงพลร้องเพลงอะไรดีครับ หมอลำอะไรนะผมไม่ได้เตรียมมา งานนี้งานแก้บนไม่ใช่เลย <laughs> ร้องเพลงอะไร บักคำผาน หรือเพลงอะไร <laughs>
เดี๋ยวลุงพลก็จะร้องเพลงแล้วนะคะ FC
เอาบักคำผานป่ะพี่ ไม่ได้ร้องมา2 ปีแล้วนะพี่นะ นักดนตรีเล่นได้ป่ะหรือ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะไปดูคุณลุงพลร้องเพลง
ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับสภ.อำเภอวานรนิวาสนะครับที่ได้ให้ ความปลอดภัยนะครับให้กับ ทุกๆคนที่เข้ามาในพื้นที่นะครับวันนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับกับทุกท่านนะครับ อยู่ด้วยกันอย่าง
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
มีความสุขสนุกสนานนะครับอย่า ได้มี เหตุการณ์ที่เราไม่